คุณผู้ชมคะผ่านไปเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะหลังจากเกิดเหตุระเบิดที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเกาะเต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลัง เดินหน้าเพื่อที่จะสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงหลังจากพบว่าเหตุระเบิดมาจากโพแทสเซียมคลอเรตนะคะซึ่งเป็นสารเร่งการเติบโตของลำไยเหตุระเบิดก็มีผู้เสียชีวิตไปสองคนบาดเจ็บไปห้าคนเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่กันตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะเพื่อติดตามสอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นติดตามจากคุณพงเมธล่องเส้งนะคะที่ติดตามสถานการณ์การสอบสวนของเจ้าหน้าที่ที่นั่นค่ะคุณพงเมธคะพอจะทราบสาเหตุที่ชัดเจนบ้างหรือยังคะ
ทราบที่มาของการนำสารโพแทสเซียมคลอเรตที่เกิดเหตุระเบิดมาใช้นะครับว่าเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนั้นนำการขออนุญาตเข้ามาใช้อย่างถูกต้องหรือไม่ขณะที่นายอำเภอดอยเต่ายอมรับนะครับว่ามีการใช้สารชนิดนี้ในพื้นที่จำนวนมากพร้อมทั้งยืนยันด้วยนะครับว่าภายในพื้นที่ไม่มีผู้ประกอบการรายใหญ่ที่นำสารชนิดนี้มาขายครับ ย้อนดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยช่วยกันค้นหาร่างผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุสารโพแทสเซียมคลอเรตระเบิดภายในหมู่บ้านบ้านไร่หมู่สองตำบลดอยเต่าอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่โดยในช่วงบ่ายที่ผ่านมาสามารถค้นหาร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองคนได้แล้วทราบชื่อคือนางพยอมนันตสารอายุ สี่สิบห้า ปีเจ้าของบ้านและนางสุดใจมาใจขณะที่ศพผู้เสียชีวิตทั้งสองคนถูกส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แล้วเช่นกัน ส่วนในพื้นที่เกิดเหตุภายหลังค้นพบศพและมีการนำสารโพแทสเซียมคลอเรตที่หลงเหลืออยู่ออกจากพื้นที่แล้วเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานได้เข้ารื้อซากบ้านที่พังทั้งหลังนะครับซึ่งคาดว่าจะเข้าเคลียร์พื้นที่แล้วเสร็จในวันพรุ่งนี้ครับ จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุระบุนะครับว่าเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนอกจากจะนำสารโพแทสเซียมคลอเรตมาใช้สำหรับเร่งผลผลิตลำไยของตัวเองแล้วยังนำมาจัดทำในลักษณะแบ่งขายจึงมีการเก็บสารดังกล่าวไว้จำนวนมากนะครับ ชาวบ้านยอมรับนะครับว่ายังคงหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะไม่คิดว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นเป็นวงกว้างจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาควบคุมการลักลอบขายและจัดเก็บสารประเภทนี้อย่างเข้มงวดครับ
กลัวมาก แม่ไม่อยากให้ฮื้อเปิ้นเอาเก็บสารมาไว้ เพราะว่าสารนี่มันของอันตราย ถึงจะเก็บมากเก็บน้อยเราก็กลัว
เออหน่วยงานเข้ามา ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ให้ มาเปิดร้านขายสารขาย ขายสารนี้ ก็เคียง ในหมู่บ้านนี้บอกบอกเขามี ถ้ามีก็เขาอยู่ก็เกินน้อย
ขณะที่ผลการวิเคราะห์สาเหตุจากหน่วยเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดตำรวจภูธรภาคห้าเบื้องต้นคาดการณ์ว่าผู้เสียชีวิตนำสารโพแทสเซียมคลอเรตมาบดเพื่อทำส่วนผสมของสารเร่งผลผลิตลำไยเมื่อเกิดการเสียดสีหรือกระแทกกับสารประกอบที่นำมาเป็นตัวเร่งซึ่งคาดว่าจะเป็นกำมะถันทำให้สารดังกล่าวเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงและคาดว่ามีการเก็บสารโพแทสเซียมคลอเรตไว้ภายในบ้านไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย กิโลกรัมครับ ด้านในอำเภอดอยเต่ายอมรับนะครับว่าในพื้นที่มีการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตจำนวนมากแต่ยังบอกไม่ได้นะครับว่าผู้เสียชีวิตนั้นมีการขออนุญาตใช้อย่างถูกต้องหรือไม่เนื่องจากสารชนิดนี้อยู่ในการควบคุมทางยุทธภัณฑ์ของกระทรวงกลาโหมการนำมาใช้ทางการเกษตรจึงต้องขออนุญาตอย่างถูกต้องครับ
ถ้าราษฎรเนี่ยเกษตรกรจะใช้เนี่ยก็รวมกลุ่มกัน นะครับ แล้วก็ ไปขอขอซื้อ นะครับ แล้วก็นำเข้ามาในพื้นที่ ต้องได้รับอนุญาตก่อนถึงจะได้เข้ามา
นายอำเภอดอยเต่าบอกด้วยนะครับว่าจากนี้จะเร่งสำรวจการจัดเก็บโพแทสเซียมคลอเรตของชาวบ้านในพื้นที่และให้ความรู้ทำความเข้าใจกับชาวบ้านในการใช้งานที่ถูกต้องส่วนผู้ประกอบการที่มีการขายสารประเภทนี้ยืนยันนะครับว่าไม่มีอยู่ในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรจะนำมาจากต่างอำเภอในลักษณะการลักลอบเข้ามาใช้เพื่อการเกษตรครับ ครับในส่วนผู้บาดเจ็บที่คาดว่าเบื้องต้นนั้นมีอยู่ประมาณเจ็ดคนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดอยเต่าขณะนี้พบว่าหนึ่งคนสามารถกลับบ้านได้แล้วนะครับขณะที่ผู้บาดเจ็บส่วนที่เหลือที่ยังคงรักษาอาการอยู่นั้นขณะนี้พบว่าอาการทั่วไปปลอดภัยดีแล้วครับคุณณัฐฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณพงเมธคะ